มาดู x ยี่สิบเจ็ด กัน เขาบอกว่าก้อนวัตถุสี่เหลี่ยม A และ B วางซ้อนกันอยู่บนพื้นระดับดังรูป มีแรง ยี่สิบ นิวตันตั้งเป็นตัวแปร F กระทำในแนวระดับต่อมวล A กำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตตัวแปรมิว S และความเสียดทานจนตัวแปรมิว K ระหว่างผิวคู่ใดๆมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดสอง ตามลำดับ และมวล A และ B มีขนาด สอง และ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมตามลำดับก็เขียนตัวแปรเป็น เอ็ม เอ เอ็ม บี ประโยคถามมวล A จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งขนาด ตั้งเป็นตัวแปรเป็น เอ เอ กำหนด G มาคือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะ อ่ะอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ ไปดูที่รูป ต้องใส่แรงให้ครบ มีแรงอะไรบ้างก็มี เอ็น เอ เอ็น เอ ก็คือพื้นทำกับ A เอ็น บี ก็คือ A ทำกับ B จากนั้นก็จะมี เอ็ม เอ จี ก็คือโลกดึง A เอ็ม บี จี ก็คือโลกดึง B จากนั้นก็จะมีแรงเสียดทาน A กำลังถูกดึงให้เคลื่อนที่ไปทางขวา มันก็จะมีแรงเสียดทาน เอฟ หนึ่ง มาต้านไม่ให้ A เคลื่อนที่ไปทางขวา แต่ความยากก็คือตรงข้างบน โจทย์แบบนี้คือโจทย์ระบบซ้อนระบบนะ ถ้า A ถูกดึงไปทางขวา B จะเคลื่อนที่ไปทางขวาหรือซ้าย
ไปทางขวา
A จะเคลื่อนที่ไปทางขวา อันนี้ถูกนะเมื่อเทียบกับโลก แต่เมื่อเทียบกับ A แล้ว B จะไปทางขวาหรือทางซ้าย
ทางซ้าย
อืม อ่ะดูนะ โจทย์แบบนี้คือระบบซ้อนระบบ เช่น ข้างล่างเป็นแฟ้มข้างบนเป็นยางลบ ถ้าดึงแฟ้มไปทางขวา ถ้าดึงแฟ้มไปทางขวาจะเห็นได้ว่ายางลบเนี่ย มันก็จะไปด้านหลังของแฟ้มเห็นป่ะ
อืม
แต่มันก็ยังไปทางด้านหน้าตามแฟ้มด้วย เข้าใจยัง นี่คือระบบซ้อนระบบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ณ ข้างบนแรงเสียดทานมันจะมีสองตัว เอฟ สอง ตัวแรกมันก็จะเป็นต้านไม่ให้ A ไปข้างหน้า ก็คือทำกับ A ส่วน เอฟ สอง ตัวข้างหลังก็คือจะไม่ต้านไม่ให้ B ไปข้างหลังเมื่อเทียบกับ A แต่ เอฟ สอง ตัวหลังจะทำสองหน้าที่ ไอ้ B เนี่ยมันกำลังไปข้างหลังเมื่อเทียบกับ A แต่มันก็กำลังไปข้างหน้าเมื่อเทียบกับโลกถูกป่ะ แล้วแรงอะไรล่ะที่มันก็ยังทำให้ B ไปข้างหน้าได้
เอฟ สองเลย
ก็ถูก มันเป็นระบบซ้อนระบบ เอฟ สอง ตัวนี้จึงทำสองหน้าที่นะ ก็คือต้านไม่ให้ B ไปข้างหลังเมื่อเทียบกับ A พร้อมกับดันให้ B ไปข้างหน้าเมื่อเทียบกับโลก จากนั้นเราก็ใส่ความเร่งเข้าไปด้วยว่า A กำลังไปข้างหน้าอยู่ อันนี้ก็จะเป็น เอ เอ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เอ บี ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนกัน คราวนี้ก็มุ่งที่เป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยสั่งให้หาความเร่งของ A ดังนั้นเราต้องคิดที่ A แน่นอน
อืม
คิดที่ A เราก็ใช้ซิกมา F เท่า ma ในแนวเดียวกับความเร่งที่ A มีกี่แรงมากระทำอ่ะ จะมีสามแรงมากระทำ
ออก สาม
ก็คือ ยี่สิบ นิวตันที่ดึง เอฟ หนึ่งที่พื้นที่ต้านแล้วก็
อืม
เอฟ สอง ซึ่งเป็นแรงเสียดทานระหว่าง A กับ B ที่ต้าน A ไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราก็แทนไปเลย
อืม
ยี่สิบ ลบ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เท่ากับ เอ็ม เอ คูณ เอ เอ F แต่ละตัวจะเปลี่ยนเป็นมิว N ข้อนี้จะใช้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตหรือจน
จนฮะ
ถูกเพราะ
มันเคลื่อนที่
ถูก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นมิว K มิว K แต่ปัญหาคือมันติด N มันติด N เราก็ต้องไปหา N ไง โดยใช้ขึ้นเท่ากับลง คิดที่ B ก่อนง่ายกว่า คิดที่ B แล้วก็ใช้ขึ้นเท่ากับลง ก็จะขึ้นก็มี เอ็น บี ลงก็คือ เอ็ม บี จี เอ็ม บี รู้แล้ว ศูนย์จุดห้า ตามโจทย์ G ก็รู้แล้ว เราก็เลยหา เอ็น บี ได้เท่ากับ ห้า นิวตัน เอ็ม จี นิยามก็คือแรงที่โลกดึง B จากนั้นเราก็ย้ายไปคิดที่ A ใช้ขึ้นเท่ากับลงเหมือนกัน ขึ้นเท่ากับลงที่ A มีกี่แรงมากระทำอ่ะ
สอง
ก็ผิดอีกแล้ว ที่ A ก็จะมีสามแรงมากระทำนะ ก็คือ เอ็น เอ พื้นทำกับ A เอ็มเอ
อืม
จี โลกดึง A แล้วก็มี เอ็ม บี จี ด้วย แต่เนื่องจากเป็นระบบซ้อนระบบ เอ็ม บี จี ตัวนี้จะทำสองหน้าที่นะ ตอนที่คิดที่ B เนี่ย เอ็ม บี จี คือโลกดึง B แต่พอย้ายไปคิดที่ A เอ็ม บี จี ก็คือ B กด A จากนั้นก็แทนค่าไง เอ็ม เอ เป็นสอง โจทย์ให้มาแล้ว G เป็นสิบ เอ็ม บี ศูนย์จุดห้า G เป็นสิบ แทนค่าได้ ยี่สิบห้า นิวตัน พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ย้อนกลับเข้ามาแทนในเป้าหมายของเรา มิวเป็น ศูนย์จุดสอง ก็ใส่เข้าไป เอ็น เอ กับ เอ็น บี ก็หาแล้ว นี่ไง ก็ยัดตูมเข้าไป เอ็น บี ยัดตูมเข้าไป เอ็น เอ คิดเลข ยี่สิบ กระจุกนี้คูณกันได้ห้า ศูนย์จุดสอง คูณห้าได้หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ ฝั่งนี้ ยี่สิบ ลบห้า ลบหนึ่ง ได้ สิบสี่ เท่ากับ สอง เอ ย้ายสองไปหาร เอ เอ ก็เลยได้เป็น เจ็ด เมตรต่อนาทีกำลังสอง ถ้าคิดง่ายๆเนี่ย แบบไม่คิดอะไรต่อ ก็ตอบข้อสองละ แต่มันมีสิ่งที่น่าสงสัยอยู่ก็คือ ถ้าเราดึงของจากสิ่งที่มันซ้อนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะดูนะ ว่าเวลาดึงปุ๊บแล้ว มันจะตกลงไปหรือเปล่า เห็นป่ะดูดิ อ้าว นี่ตกเห็นไหม
อืม
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ความเร่ง A มากกว่าตัวล่างมากกว่าตัวบนหรือเปล่า
อ่ะ ก็ดูมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะ จะทำให้ดู จากนั้นเราจะต้องมาดูอีกว่า B อ่ะมันตกจาก A ไหม สิ่งที่เราจะมาใช้ช่วยในการคิดคือเดี๋ยวเราจะใช้ความเร่งสัมพัทธ์ ก็คือเราต้องดูความเร่งของ B เทียบกับ A ว่า มันเคลื่อนที่แบบไหนจะได้รู้ว่าตกไหม ดังนั้นเราเลยต้องย้ายไปคิดที่ B เพื่อหา เอ บี ย้ายไปคิดที่ B เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลย ซิกมา F เท่า ma แรงที่ทำให้ B ไปข้างหน้าคือ เอฟ สอง เอ็ม บี เอ บี เอฟ สอง เป็นเป็น mu K N B เอ็ม บี เป็น ศูนย์จุดห้า ใส่เข้าไปถูกป่ะ mu K เป็น ศูนย์จุดสอง เอ็น บี หามาแล้ว ห้า ข้างๆเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ก็เปลี่ยนเป็น ห้าส่วนสิบ เอ บี ย้ายข้างคิดเลข ก็ได้เป็น สิบส่วนห้า เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ได้ เอ บี มาละ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องของความเร่งสัมพัทธ์ เนื่องจาก B ไปขึ้นอยู่บน A เราก็ใช้ความเร่งประยุกต์นะ ปกติมันจะเป็นความเร็วสัมพัทธ์แต่คราวนี้เราจะประยุกต์มาเป็นความเร่งสัมพัทธ์ กำหนดจุดสามจุด มีโลกมี A มี B ก็ต่อเวกเตอร์ A เทียบโลก B เทียบ
อืม
A ผลลัพธ์จะกลายเป็น B เทียบโลก ความเร่งสัมพัทธ์ เราก็ได้ความสัมพันธ์ของเวกเตอร์ว่า B เทียบโลก จะเท่ากับ A เทียบโลกบวกด้วย B เทียบ A B เทียบโลกหามาแล้วนี่ไงสอง
อืม
A เทียบโลกก็หามาแล้วเจ็ด ก็แทนค่ามันก็ไป สอง เจ็ด บวกความเร่ง B เทียบ A ตบย้ายข้าง B เทียบ A จึงกลายเป็นลบห้าเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เป็นความเร่งหรือความหน่วง
ความหน่วง
ความหน่วงก็หมายความว่าความเร็วจะลดลงเรื่อยๆถูกป่ะ ดังนั้นถ้า A ของ A มากกว่า A ของ B B จะเคลื่อนที่ด้วยความหน่วง เมื่อเทียบกับ A ทำให้ไม่ตกลงมาถ้าระยะหยุดพอระยะหยุดที่ตั้งเป็นตัวแปร เอส บี เนี่ยคือแปลว่าเมื่อเทียบกับ A แล้วมันกำลังถอยไปข้างหลังแต่มันลดความเร็วลงเรื่อยๆไงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดถูกป่ะ
อ๋อ อืม
ก็เลยต้องดูด้วยว่า เอส บี ระยะหยุดมันพอไหม ถ้าพอก็ไม่ตกนะแต่ฟิสิกส์มันคู่กันเนี่ย มี เอ เอ มากกว่า เอ บี มันก็จะคู่กับ เอ เอ น้อยกว่า เอ บี ถูกป่ะ ซึ่งถ้ากรณี เอ เอ น้อยกว่า เอ บี เนี่ย พอดูในความเร่งสัมพัทธ์ปุ๊บ มันจะดูเหมือนว่า B มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง
ไม่ได้
มันก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไปข้างหน้าเลย
แล้วก็เสมือนตกไปข้างหน้าถูกป่ะ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ตก เพราะว่าอะไรดูให้ดีนะ ในกรณี เอ เอ น้อยกว่า A ของ B แปลว่า เอ บี มีค่ามาก เอ บีมีค่ามาก
อืม
แรงเสียดทาน เอฟ สอง เป็นไง
มาก
แรงเสียดทาน เอฟ สอง เนี่ยมันก็จะมีค่ามากด้วย จึงเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ว่าถ้า เอ บี มีค่ามาก เอฟ สอง มันก็จะมีค่ามาก ทำให้ A กับ B เสมือนติดเป็นวัตถุก้อนเดียวกัน
อืม
รถเคยนั่งมอเตอร์ไซค์ไหม
เคยฮะ
นั่นแหละ ลองสังเกตเวลาตอนนั่งมอเตอร์ไซค์ดูปรากฏว่าจริงๆอ่ะก้นเราจะติดอยู่กับเบาะเลยนะ ยิ่งมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วยความเร่งเยอะจริงๆเราก็ไม่ขยับหรอกนะก็นี่คือเหตุผลนี่ไงสมการอยู่ข้างๆ
อืม
เอ บี มากแรงก็มาก เมื่อเสมือนติดเป็นก้อนเดียวกันแล้วสิ่งที่ต้องทำนะคือต้องคำนวณใหม่
อืม
โดยไม่คิด เอฟ สอง เราก็เปลี่ยนเป็นคิดรวมเลยทั้งก้อน ตอนนี้ไม่มีเอฟ
อืม
สอง แล้วตามก้อนนี้ เอฟ สอง หายไป มันก็จะเหลือเป็น ยี่สิบ ตัวนี้ ลบแค่ เอฟ หนึ่ง ข้างล่าง แล้วก็มวลมันก็คือเป็น เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี คูณกับ A เอฟ หนึ่ง เหมือนเดิมเป็น มิว เค เอ็น เอ มิวให้มาแล้ว ศูนย์จุดห้า เอ็น เอ ก็หามาแล้วนี่ไง ยี่สิบห้า ใส่เข้าไป
อืม
เท่ากับ สองจุดห้า เอ ศูนย์จุดสอง คูณ ยี่สิบห้า ได้ ห้า อันนี้ ก็ลบกับ ยี่สิบ ได้ สิบห้า อีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ส่วน สิบ A ตบย้ายข้าง A มีค่าเป็น สิบห้า คูณกับ สิบ ส่วน ยี่สิบห้า ได้เป็น สาม คูณด้วย สิบ ส่วน ห้า กลายเป็น สามสิบ ส่วน ห้า กลายเป็น หก เมตรต่อวินาทีอย่างสอง ก็เป็นเทคนิคคิดเลขเฉยๆ ซึ่ง ข้อนี้เนี่ย มันก็มีช้อยหลอกด้วยนะเห็นป่ะ คือข้อหนึ่ง แต่ถ้าโจทย์มันใจดีไง เราไม่สนใจเลยว่าตกไม่ตกเนี่ย เราก็ตอบเจ็ดไปแล้ว แต่เพื่อความไม่ประมาท เราก็ระวังไว้ด้วยว่าเฮ้ยมันอาจจะตกก็ได้ ก็ต้องไปเช็คความเร่งของ B อีกครั้งหนึ่ง ดูสามสองนะ เด็กคนหนึ่งมีน้ำหนัก แปดร้อย นิวตัน เคลียร์ตัวแปรไปเลยเป็น เอ็ม จี ใส่เข้าไปเลย แต่เมื่อขึ้นไปยืนบนรถเลื่อนซึ่งเคลื่อนที่บนพื้นเอียงที่ไม่มีความฝืดนะ
ค่ะ
เคลียร์ตัวแปรไปเลยไม่มี F เล็ก ดังรูป ปรากฏว่าเครื่องชั่งน้ำหนักจะอ่านค่าได้ หกร้อย นิวตัน การที่เครื่องชั่งน้ำหนักอ่านค่าได้ก็แปลว่ามีแรงของคนที่เหยียบตาชั่ง แรงปฏิกิริยาก็คือจะเป็นแรงที่ตาชั่งทำกับคนย้อนกลับขึ้นมา หกร้อย นิวตันตรงนี้เราก็เลยเคลียร์ตัวแปรเป็น N อยู่คำถามจงหาว่าพื้นจะเอียงทำมุมเท่าใดกับแนวระดับ อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็นเซตา ละเอียดที่สุดเขามีรูปให้แล้ว มีกี่ระบบให้พิจารณา
สามป่ะคะ
สาม ก็ยังไม่ครบนะ ละเอียดที่สุดจะมีสี่ระบบคือเด็กตาชั่ง
เออ
รถ พื้น ระบบคือสิ่งที่เราพิจารณาให้ดูจากวัตถุนี่คือละเอียดที่สุด จากนั้นมุ่งที่เป้าหมาย อยากหาเซตาคิดที่ไหนดี ของพื้นเอียง
รถ
อืม
ที่รถก็ได้ คิดที่รถใส่แรงเฉพาะที่ทำกับรถก่อน พี่เคลียร์ตัวแปรเพิ่มนะ เด็กเป็น M เล็ก ส่วนรถเป็น M ใหญ่ จากนั้นใส่แรงให้ครบมันจะมี N dash ด้วย N dash ก็คือพื้นทำกับรถ
เป็น
จากนั้นก็จะมี น้ำหนักของรถซึ่งต้องรวมมวลของเด็กด้วย เพราะว่าตอนนี้เด็กอยู่บนรถก็คือตั้งเป็น เอ็ม จี ถ้าจะหามุมเลือกคือโจทย์พื้นเอียงนะ อยากจะคิดแกน y กับ x หรือจะเป็น x dash y dash
X
แดช วาย แดช
ถ้าเราคิด x dash y dash เนี่ยเราก็แตกเวกเตอร์ซะเป็น m ใหญ่ m เล็ก g sin theta กับ m ใหญ่ m เล็ก g cos theta จากนั้นก็ใช้สูตรคือคิดที่รถเลื่อนมุ่งที่เป้าหมายนะ ซิกมา F ที่ ma เป็นเนี่ยเป็น m ใหญ่บวก m เล็ก g sin เท่ากับ m ใหญ่บวก m เล็ก a m ใหญ่บวก m เล็กตัดได้ ไม่ออกอะติด a ทำไงดีอะ
ไปคิดที่
เด็ก
ไปคิดที่เด็กนะที่เด็กมีกี่แรงมากระทำ
มีแรงเสียด
สาม
มีสามถูกนะที่เด็กมีสามคือจะมี n ตาชั่งทำกับเด็ก m เล็ก g โลกดึงเด็กต้องมีแรงเสียดทานด้วยเพราะว่าตอนนี้รถกำลังเคลื่อนที่ลงแปลว่าเด็กจะไปข้างหน้าหรือข้างหลังเมื่อเทียบกับรถ
แรงเสียดทาน
ไปข้างหลังค่ะ
ถูกมันจะไปข้างหลังนะเมื่อเทียบกับรถดังนั้นถ้าไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กมันจะตกจากรถมันเลยต้องมีแรงเสียดทานสีฟ้าตัวนี้ต้านไม่ให้เด็กตกด้วยใส่ที่เด็กครบละเมื่อกี้เราติด A อยู่ไปคิดที่เด็กความเร่งของเด็กกับความเร่งของรถเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
มันเท่ากันเพราะพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าเด็กมันอยู่บนรถแล้วไม่ได้ไม่ได้ตกจากรถต้องมีความเร่งเท่ากันไปคิดที่เด็กคราวนี้ก็ต้องเลือกละคิดที่เด็กอยากจะคิดแกน y dash x dash หรือ y กับ x
วาย กับ เอ็กซ์ ค่ะ
Y กับ X
ถูกทั้งคู่นะเพราะว่าถ้าเราไปคิด x dash y dash สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องหมุนแกนคือต้องคิดแรงเสียดทานด้วยซึ่งไอ้แรงเสียดทานเนี่ยสูตรมันคือเท่ากับมิว
อืม
n ข้อนี้ไม่มีมิวยังไงก็คิดไม่ออกเราจึงประยุกต์ว่าที่เด็กเนี่ยกลับมาคิดที่แกน y กับแกน x เวลาเราเลือกแกนไหนก็ตามเราต้องให้ทุกเวกเตอร์อยู่ตามแกนนั้นถ้าคิดที่เด็กเนี่ยทุกตัวดูเหมือนจะอยู่ในแกน y กับ x อยู่แล้วยกเว้น a a ของเรามันเฉียงอยู่เราจึงจะต้องแตกเป็น ay เท่ากับ a sin theta แล้วก็ ax เท่า a cos theta คิดที่เด็กจะคิดแกน y หรือแกน x ดี
แกน เอ็กซ์ ค่ะ
ถ้าคิดแกน x จะติดแรงเสียดทานมันก็คิดแกน y จะได้ไม่ต้องคิดแรงเสียดทานไงนี่ไงเราก็ย้ายมาคิดที่เด็กซิกมา
อืม
F เท่ากับ ma เฉพาะแกน y ซึ่งก็จะมี mg ตาม ay เป็นบวก n ตรงข้ามเป็นลบจากนั้นก็เท่ากับ ay คือ a sin theta a ของเราก็เอาของรถยนต์ที่ทำค้างไว้เข้าไปยัดค่าเป็น g sin theta g sin คูณ
อ๋อ
sin กลายเป็น sin กำลังสอง g เป็นสิบใส่เข้าไป m เป็นแปดสิบรู้แล้ว mg เป็นแปดร้อย n เป็นหกร้อยลบกันได้สองร้อยย้ายข้าง sin กำลังสองเซตาจึงมีค่าเป็นสองส่วนแปดเป็นหนึ่งส่วนสี่บรรทัดต่อมา sin ถอดรูทซะกลายเป็นรูทหนึ่งส่วนสี่เป็นหนึ่งส่วนสองเซตาเป็นอาร์คไซน์หนึ่งส่วนสองได้สามสิบองศา เด็กสามสิบสี่นะชายคนหนึ่งมีมวลแปดสิบกิโลกรัมเคลียร์ตัวแปรเลย m เล็ก อยู่ในกล่อง
ค่ะ
ตัวแปร m ใหญ่ยี่สิบกิโลกรัมดังรูปมีรูปให้ด้วย ถ้ากล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งสองใส่ไปตัวแปร a ด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทีนะตัวแปร a จงหาว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้นกล่องกระทำต่อชายคนนี้มีค่าเท่าใดเคลียร์ตัวแปรเป็น n อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บไปดูที่รูปละเอียดที่สุดมีกี่ระบบให้พิจารณามันจะมีทั้งหมดคนหนึ่งกองสองเชือกสามรอกสี่แล้วก็เพดานห้าแสดงว่าละเอียดที่สุดจะมีทั้งหมดห้าระบบให้พิจารณาแต่เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาทุกระบบเช่นประโยคคำถามคิดที่ระบบไหน
คิดที่คน
ที่คนถูกนะที่กล่องช่างมันไปก่อนเพราะว่าพื้นกระทำต่อเท้าแล้วคือมุ่งที่เป้าหมายแปลว่าจากประโยคคำถามเนี่ยต้องคิดที่คนดังนั้นเมื่อคิดที่คนปุ๊บใส่แรงให้ครบที่คนมันก็จะมีโลกดึงคนถูกป่ะ M เล็ก G กล่องทำกับคนคือ N นี่คือประโยคคำถามเป้าหมายจากนั้นก็มีเชือกดึงคนเชือกดึงคนจะเป็น T ตัวบนหรือ T ตัวล่างในรูป
ชีตัวล่างค่ะ
ถูก T ตัวล่างคือเชือกดึงคนนะแล้ว T ตัวบนล่ะ
เชือกดึงกล่อง
เชือกดึงกล่องผิดนะ T ตัวบนคือเชือกดึงรอกนะใส่แรงครบแล้วนี่จริงๆแล้วเวลาระบบซับซ้อนเนี่ยคิดแยกออกแน่ๆมาดูวิธีที่หนึ่งกันเราก็คิดแยกเลยคิดที่คน ซิกมา F เท่า ma ก็จะมี mg ลบ n ลบ t เท่า ma ติดอะไรอ่ะ
ติด ทีกับ เอ็น ค่ะ
n จะหาติดแน่นอนแล้วก็ติด t ถูกป่ะติด t n จะหาเก็บไว้ก่อนสมการที่หนึ่งไม่มีทางเลือกอื่นเมื่อคิดที่คนไม่ออกก็ต้องย้ายไปคิดที่กล่องเพราะว่ามันก็มีนี่เชือกเส้นเดียวกันไงอะไรอย่างเชือกเท่ากันตัวล่างคือเชือกดึงกล่องนะตัวบนคือเชือกดึงรอกที่กล่องมีกี่แรงมากระทำจะมีสามแรงมากระทำนะถูกก็คือหนึ่งโลกดึงกล่อง
สาม
M ใหญ่ G สองก็คือเชือกดึงกล่องก็คือตัวล่างตัวบนคือเชือกดึงรอกและสามที่มักจะพลาดก็คือ n dash ตัวนี้ใครทำกับใคร
คนทำกับกล่อง
ถูก n dash คือคนเหยียบกล่องนะซึ่งจะเท่ากับแรงที่กล่องทำกับคนแม้ n
เท่าค่ะ
ถูกเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตันนะก็คือ n จะเท่ากับ n dash นะดังนั้นเราก็เลยตั้งสมการเพิ่มคิดที่กล่อง sigma F เท่า ma มันก็จะมีตาม A ถูกป่ะกล่องก็เคลื่อนที่ลงนะคนก็เคลื่อนที่ลงคนเป็นส่วนหนึ่งของกล่องกล่องลงคนก็ลงด้วยเราก็จะได้ว่า mg บวก n dash ลบ t เท่ากับ m ใหญ่ a เก็บไว้สมการที่สองพอได้สองสมการปุ๊บทำลายตัวแปรเลยแล้วกันเอาสองสมการนี้มาลบกันพอสองสมการนี้มาลบกันปรากฏว่า t ตัดได้ n กับ n dash เปลี่ยนเป็นตัวแปรเดียวกันเลยนะก็คือเปลี่ยน
อืม
n dash ตัวนี้กลายเป็น n เลยสมการมันจะได้สั้นลง พอลบกันปุ๊บก็เลยกลายเป็นลบ สอง n แล้วก็จะมี m เล็ก g ไปลบด้วย m ใหญ่ g แล้วก็มี m เล็ก a ลบด้วย m ใหญ่ a จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าเข้าไป m เล็ก g ก็แปดสิบคูณ g ได้แปดร้อย ส่วน m ใหญ่ก็ยี่สิบคูณสิบได้สองร้อย m เล็กแปดสิบ m ใหญ่ยี่สิบ a เป็นสองดึงไปข้างนอก
อืมค่ะ
หกสิบตัวนี้แปดสิบลบยี่สิบได้หกสิบคูณสองอีกฝั่งหนึ่งแปดร้อยลบสองร้อยได้หกร้อยลบ สอง n ย้ายข้างสลับอีกครั้งหนึ่ง สอง n ไปฝั่งนี้ หกสิบคูณสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบกลายเป็นหกร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นสี่ร้อยแปดสิบไปหารสองก็ได้สองร้อยสี่สิบ อ้าวนี่ไง ตอบ ข้อสี่ ซึ่งจริงๆแล้วเราแค่คิดแยกได้ก็พอนะ
นะ
แต่พี่จะทำให้มีความรู้เพิ่มขึ้นโดยลองไปคิดรวมดูซิว่าจะทำได้ไหม ถ้าลองไปคิดรวมดู คิดรวมก็คือจะรวมทั้งกล่องและคนเนี่ยกลายเป็นระบบเดียวกัน ทำคิดรวมอยู่นี่ ซิกมา เอฟ เอ็ม บี คิดรวมมันจะมีกี่แรงมากระทำมันจะมีโลกดึงกล่อง โลกดึงคนเพราะตอนนี้คนถือเป็นส่วนหนึ่งของกล่องละ จะมีเชือกดึงคนเป็นส่วนหนึ่งของกล่องเชือกดึงกล่องนี่ไงลบ t กับลบ t เอ๊ะแต่ดูสมการที่พี่เขียนดิ เฮ้ยไม่ต้องเอา n กับ n dash มาคิดหรอ สาเหตุนะ เวลาเราใช้คำว่าระบบเราจะไม่คิดแรงภายในระบบ ตอนนี้ n กับ n dash มันอยู่ภายในระบบรวมที่เราคิดไงเราเลยไม่ต้องเอาไปคิด เอาจริงๆอย่างเงี้ยมันดูยุ่งยากเห็นป่ะเพราะเราต้องมานั่งคิดอีกว่ามันภายในภายนอกถ้าคิดแยกแบบอันแรกอ่ะหมูไม่มีผลอะไรก็ได้แน่นอนนะ
อืม
อ่ะพอได้นี้เสร็จปุ๊บคิดมวลรวมก็ m ใหญ่บวก m เล็ก a ก็จากนั้นแทนค่า กล่องก็รู้แล้วยี่สิบคูณ g m เล็กคูณแปดสิบคูณสิบ กลายเป็น t ลบ t ลบ t กลายเป็นลบ สอง t m ใหญ่ m เล็กยี่สิบบวกแปดสิบความเร่ง a เป็นสอง แล้วต่อมาก็เลยกลายเป็นสองร้อยบวกแปดร้อยลบ สอง t เท่ากับสองร้อย ย้ายค่าอีกครั้งหนึ่ง ก็ สองร้อยตัดกันได้นี่ไงตัดตัด t ย้ายไปฝั่งนี้กลายเป็น สอง t ก็แปดร้อยเอาสองไปหารอีกครั้งหนึ่ง t ได้สี่ร้อย แล้ว t ที่ได้สี่ร้อยเนี่ยย้อนกลับไปแทนในสมการที่หนึ่งก็ได้เพราะที่คนเนี่ยต้องคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอไปแทนปุ๊บ เอ็ม จี เป็นแปดสิบคูณสิบลบ n ลบสี่ร้อย อันนี้ก็เป็นแปดสิบคูณสองคิดเลขได้คำตอบเท่ากันเลยสองร้อยสี่สิบ